สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมโชว์สตูดิโอนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเตาแก๊สอีกแล้วนะครับเป็นเตาแก๊สแบบ2หัวนะครับผมซึ่งเตาแก๊สเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับของ Kashiwa เนี่ยแหละครับทั้ง2รุ่นเลยนะครับก็จะเป็นหน้ากระจกทั้งคู่นะครับแล้วก็จะเป็นอินฟราเรดอันนึงเป็น2เป็นเตาคู่เป็นอินฟราเรดกับเตาเทอร์โบนะครับหัวเทอร์โบแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นหัวเทอร์โบคู่แล้วก็จะมี3หัวตรงกลางจะมีหัวเล็กๆหัวแก๊สเล็กๆตรงกลางอีกอันนึงนะครับอันนั้นก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับส่วนอันนี้จะเป็นแบบรุ่นประหยัดหน่อยนะครับผมได้มาเนี่ยไม่ถึง500เลยเป็นหน้าสแตนเลสนะครับเป็นอินฟราเรดอันนึงนะครับแล้วก็เป็นหัวเทอร์โบอันนึงนะครับเดี๋ยวไปแกะดูพร้อมๆกันเลยครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ
OHMSHOWstudio.
นี่มาแล้วครับตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับ K-2005 นะครับก็จะบอกอยู่นี้นะครับเป็นโมเดลรุ่น K-2005 นะครับ มาแล้วครับ นี่จำเลยนะครับ มาแล้วนะครับมีเป็นใบรับประกันมาให้ด้วยตรงนี้เป็นขารองนะครับรองที่หัวเตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นขาที่เล็กๆเขานะครับจะมี4อันนะกับมีน็อตมาให้นะครับก็จะเป็นขาเอาไว้ใส่ทางด้านล่างของตัวเตาแก๊สนะครับ ใส่แบบนี้ฝั่งนี้จะเป็นหัวอินฟราเรดนะทุกคนมันจะมีพลาสติกครอบอยู่นะครับอย่าลืมนะนี่มีพลาสติกครอบอยู่นะครับ เป็นหัวอินฟราเรดฝั่งหนึ่งตรงนี้เรียกว่าเป็นหัวเทอร์โบนะครับผมเดี๋ยวผมเอาออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใส่ขาทางด้านล่างนะครับนี่ก็คือหน้าตานะครับเป็นหัวสแตนเลสธรรมดาอันนี้สีฟ้าเนี่ยมันต้องเอาออกนะครับมันต้อง ค่อยๆลอกออกนะครับผมข้างในมันจะกลายเป็นสีเงินนะครับเป็นหัวสแตนเลสธรรมดานะครับ Kashiwa นะเห็นไหมฝั่งนี้นะครับเวลาเปิดนะก็คือเตาแก๊สตัวธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ ทางด้านอันนี้ก็เป็นชุดทางด้านในนะเป็น ระบบการปรับ นะครับการเดินท่อของตัวหัวแก๊สเขาตัวนี้เป็นตัวจุดนะครับผม ตัวจุดไฟกับหัวแก๊สนะครับก็ประมาณนี้ด้านในก็ไม่มีอะไรหรอกประมาณนี้นะครับ ให้ดูงานเฉยๆนะ เดี๋ยวจะมาลอง ทดสอบกันดูว่าไฟมันแรงแค่ไหนนะครับผมไอ้ตรงหัวปรับตรงเนี้ยสมมติเขาจะปรับมาจากโรงงานแล้วนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับหัวปรับสองฝั่งนะครับมันจะเป็นปรับอากาศกับแก๊สนะครับผม เดี๋ยวแกะอันนี้ออกก่อนได้เลยนะไอ้ตัวนี้มันเป็นที่มันเคลือบอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นพลาสติกนะจริงแล้วเราจะต้องแกะออกนะครับ นี่ผมแกะให้ดูเลยนี่มันแกะได้นะสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับ นี่มันแกะได้ถึงจะเป็นตัว เนื้อในนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่แกะเดี๋ยวพอโดนความร้อนมันก็ค่อยๆหด ออกไปอยู่ดีนะครับแกะได้จริง นี่นะแกะออกให้หมดเลยนะครับ จะได้สวยๆไงเวลาเราทำกับข้าวอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะทำความสะอาดง่ายนะครับตัว เตาแก๊สที่เป็นหน้าสแตนเลสแบบนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะมาทำการใส่ขายึดกันนะครับขารองของเขานะตัวนี้ก็ มีมาให้นะครับ4ตัวนะครับมีขา4อันแล้วก็มีน็อตมาให้4ตัวนะครับผม ใช้ไขควงตัวเดียวนะครับลองได้เลยไขควงใส่เข้าไปในรูใหญ่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ให้มันใส่เข้าไปใน ที่ตัวเตาแก๊สนะครับใส่ที่ปากไขควงไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในรูใหญ่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บให้มันทะลุออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลย นี่มันจะมีขามันจะมีรูอยู่ทางด้านนี้นะครับ4รูนะครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่นิดเดียวนะครับ แน่นแล้วนะครับทำให้ครบ4ด้านนะครับ นะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วใส่ขาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวคู่มือเขาที่มีมาให้เนี่ยนะก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับของชิ้นงานนะครับแล้วก็จะมีวิธีการใช้งานนะครับการเปิดวาล์วแก๊สการเปิดปิดนะครับแล้วก็การข้อควรระวังต่างๆนะครับก็ไปดูกันในคู่มือกันได้นะครับตัวเตาแก๊สเหมาะสำหรับหัวปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวผมก็อันนี้เขามี QR code มาให้ด้วยเป็นช่องทางติดต่อของตัวแบรนด์เขา Kashiwa นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองต่อระบบ แก๊สให้เรียบร้อยเลยแล้วเดี๋ยวจะมาลองเปิดให้ดูเลยครับว่าตัวลักษณะของเปลวไฟเนี่ย มันเป็นยังไงมันแรงไหมหัวเทอร์โบแรงไหมนะครับแล้วหัวตัวหัวอินฟราเรด ไฟแรงแค่ไหนกันนะครับผม โอเคนะครับทุกคนก็มาดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับก็คือว่าไอ้ตรงที่วางนะครับที่รองวางตรงเตาแก๊สเนี่ยที่วางสำหรับที่วางหม้อกระทะนะครับ มันจะมีเฉพาะของมันนะครับซ้ายขวานี่ไม่เหมือนกันนะขนาดมันไม่เท่ากันนะครับผมดูให้ดีนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งวงที่เล็กกว่านะครับอันนี้จะเป็น อันที่ใหญ่กว่านะครับอันที่ใหญ่กว่านะรูอันที่รูใหญ่กว่ารูข้างในนี้มันจะไม่เท่ากันเห็นไหม รูข้างในนี้นะครับจะไม่เท่ากันนะครับอันที่เป็นรูใหญ่กว่ามันจะต้องเป็นของ หัวอินฟราเรดนะครับแล้วส่วนอันที่เป็นเล็กกว่านี้มันจะต้องเป็นของฝั่งหัวเทอร์โบนะครับทำไมถึงจะต้องวางให้ตรงกันนะ เพราะว่ามันมีผลต่อการจุดแก๊สของตัวฝั่งหัวอินฟราเรดตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเราไปเอาอันเล็กนะไปใส่ของฝั่งหัวอินฟราเรดนะครับดูนะครับปึ๊บ ตรงนี้คือมันจะปิดสนิทพอดีนะครับ และอันเนี้ยไม่ค่อยมีผลในการจุดเท่าไหร่แต่อันนี้จะมีนะ ถ้าหากว่าเป็นอันใช้อันรูเล็กมาปิดในฝั่งหัวอินฟราเรดนะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดู ตรงนี้นะครับมันจะจุดติดยากนะ มันจะจุดติดยากนะครับเพราะว่าเหมือนกับอากาศเนี่ยมันเข้าไปผสมกับแก๊สได้น้อยนะครับเดี๋ยวคอยดูนะ เนี่ยผมเปิดแก๊สแล้วนะ อันนี้คือไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาตอนนี้สังเกตว่าตรงนี้รูมันจะปิดแทบสนิทเลยนะครับพอใช้อันรูเล็กนะครับ พอเอาอันที่เป็นอันนี้รูจะใหญ่กว่านะรูตรงกลางจะใหญ่กว่านะครับพอใส่เข้าไปจะเห็นว่ามันจะมีช่องอากาศเหลือเยอะกว่านะครับ มันก็จะจุดติดได้ง่ายกว่านะ เห็นไหมมันจะจุดติดได้ง่ายกว่านะครับ แต่แล้วผมเอ๊ะทำไมมันจุดไม่ค่อยติดนะตอนแรกๆนะครับอ๋อมันต้องสลับนะครับต้องเอาอันที่มันเป็นของมันจริงๆมาใส่นะมันต้องตรงกันนะครับ ในส่วนของตัวหัวฝั่งเทอร์โบนะจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ มันจะจุดติดได้ปกตินะครับถ้าต่อให้เอาใช้อันนี้หรือว่าใช้อันของฝั่งอินฟราเรดมาใส่มันก็จุดได้ปกตินะครับนะเอาของอินฟราเรดมาใส่นะครับ เนี่ยมันก็จะจุดติดได้ปกติแต่พอของฝั่งอินฟราเรดเนี้ยพอเอารูเล็กมาใส่ที่มันเป็นของหัวเทอร์โบเนี่ยมาจุดมันจะจุดไม่ค่อยติดนะเพราะอากาศมันเข้าน้อยกว่านะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจุดไม่ติดนะครับถ้าใครเป็นแบบผมนะ ก็ลองดูนะครับมันจะต้องย้ายฝั่งของตัวที่รอง กระทะนะที่รองหัวเตาแก๊สตรงนี้นะครับ เอามาใส่นะพอใช้เป็นของเขาจริงๆเนี่ยมันจะจุดติดง่ายกว่าเยอะเลยครับ เห็นไหม จุดทีเดียวติดเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ต่อสายแก๊สต่อระบบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อสายข้างหลังเข้ามีอยู่เส้นเดียวนะครับแล้วก็ไขน็อตตัวเดียวเหมือนกับหัวเตาแก๊สทั่วไปนะครับไม่มีอะไรยากนะครับไขควงตัวเดียวเป็นปากแบนนะไขเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองทดสอบเปิดให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นฝั่งที่เป็นอินฟราเรดนะที่ผม dim ไฟลงให้มันมืดหน่อยนะจะได้เห็นแสงไฟชัดๆนะครับ นี่อินฟราเรดมาแล้วนะครับเปิดสักพักหนึ่งมันจะเป็นสีฟ้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวพอตัวเตาตัวแผงมันร้อนมันจะกลายเป็นสีแดงนะครับนี่คือตัวอินฟราเรดนะครับก็จะมีความร้อนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็แรงทีเดียวนะครับสู้ไฟดีนะครับเนี่ยเป็นแดงแบบนี้แล้วนะครับอันนี้เป็นฝั่งหัวเทอร์โบนะครับ ฝั่งหัวเทอร์โบขึ้นมาแล้วก็จะเป็นนี้ฝั่งหัวเทอร์โบก็แรงดีเหมือนกันนะครับแรงดีนะครับการใช้งานก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ฝั่งนี้มันก็จะเบาได้นะครับ เบานี่นะครับเบาได้นี่นะเบาเล็กๆได้นะครับ ฝั่งอินฟราเรดนี้ก็เบาได้เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเบาเป็นเล็กๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ตามลิงก์ไปเลยนะครับตัวนี้ผมได้มาถูกมากเลยนะครับไม่ถึง500เลยถูกสุดๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้แถมสายแถมอะไรมาให้นะก็มีนั่นแหละครับก็มีตัวขาตัวนั้นอย่างเดียวนะครับผม4อันนะครับติดตั้งง่ายๆครับราคาถูกนะครับ ใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับเป็นหัวอินฟราเรดฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นหัวเทอร์โบฝั่งหนึ่งนะครับผมสนใจตามลิงก์ไปได้เลยนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันนะครับตัวนี้จะเป็น Kashiwa นะครับรุ่น K-2005 นะครับผมขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ